ทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะก็ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเก็บเห็ดตะมุตะมิก็คือเห็ดหัวไม้ขีดนั่นเองทุกคนหรือในภาษาฟินเขาจะเรียกว่าเห็ดปุนิกิตัตตินะคะปุนิกิตัตติ คือเยอะมากเลยทุกคนเพิ่งออกอ่ะคิดดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาเก็บไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะนี่กำลังออกเลย อันนี้บีไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูนะคะคือมันจะเป็นสี แต่ว่านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีตรงที่บีจับ นี่นะคะบีไม่ได้ตัดให้ดู นู่นแล้วก็ดูข้างหน้า ข้างหน้าน่ะใช่หมดเลยทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะ เราจะค่อยๆเดินช้าๆ โอ้ยกำลังออกเนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย นี่ก็ใช่ใช่หมดเลย เดี๋ยวค่ะ ไอเห็ดตัวเนี้ยคนฟินก็กินนะทุกคนแต่คือเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ไม่ค่อยนิยมเท่ากับเห็ดอ่าผึ้งหวานนะคะนี่ดู นี่ อืมนี่ข้างหน้า โอ้โหกลุ่มนี้นี่แบบเยอะมากเลยอะ โอ้ยกลุ่มนี้ อืออันนี้จะขึ้นลาหรือเปล่าแต่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง อือทุกคน เนี่ยเล็กๆเนี่ยกำลังพอดีเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูซิตรงนี้จะได้กี่ดอก อันนั้นน่ะเล็กไปก็ไม่เอาเอานี้ นี่ นี่ค่ะประมาณนี้ น่ารักมากโอ้โหน้องไปเล่นโคลนมาหรือเปล่า ดูค่ะโอ้ยน่าสงสาร เปียกเชียว อันนี้หันหลังมาก็อีกดอกหนึ่งตรงนี้ก่อนนี่ นี่ อุ้ยนี่โอเคอุ้ยสวยอะน่ารักมากเลยอะนะทุกคนก็เอาไปรวมกัน ดิดิดิงนี่ค่ะ นี่ ป่ะนี่ทุกคนเดินออกมาเจออีกดอกนึงเอาตรงนี้ก่อน โอ้โห สวยงาม ไปค่ะ เอาเจอเห็ดผึ้งหวานเอาไม่ได้ไม่ได้นิ่มนิ่มนิ่มป่ะ ทุกคนบีเดินมาเจอเห็ดแครอทบีไม่ได้เก็บนะคะแต่คือจะเอาขึ้นมาให้ดูเพื่อศึกษาอ้าวนั่งนั่งอยู่ก็มองเห็นเห็ดผึ้งหวานจ้า เดี๋ยวดูอ่าสองดอกเดี๋ยวนี่ก่อนนะนี่ค่ะ เห็ดแครอทนี่ เห็นไหม สีส้มเลยอะ คือข้างบนเนี่ยจะออกเป็นแบบสีเขียว เขียวนิดนึงทุกดอกก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ทั้งหมดเลยทุกคนดู นี่นะคะเห็นไหม นี่จะประมาณนี้เลยอันนี้ก็กินได้นะคะ คนฟินอ่ะจะนิยมกินกัน ป่ะเราไปเอาเห็ดผึ้งหวานข้างหน้าโอ้ย ยังอุตส่าห์เดินมาเจออีกเจออีกแล้ว ดอกนี้คือน่ารักมากกำลังขึ้นเลยอะ นี่ค่ะโอ้โห นี่ ก็จะมาตัด โอ้โหรูอีกแล้ว ดูค่ะเห็นไหม ไม่เหลืออืม ตัดเยอะๆให้น้องอ่ะ นู่นอีกตัวโอ้โห โอ้โหอ่ะ ที่ตัดเยอะๆไม่ใช่เลยนะ เขายัง จะต้องกินอยู่โอเคไป น่ารักเอาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ด หัวไม้ขีดกันรัวๆเลยนะคะนี่บีกลับมาที่เดิมแล้วมันเพิ่งออกจริงๆทุกคนดู นี่ค่ะคือดอกเล็กอะ นี่ โอ้โหตรงนี้คือสวยมากแล้วก็มอสขึ้นตามไหมเนี่ยอันนี้เป็นรากไม้นะคะ ปลาข้างหน้าหนุนเพียบเลยอะ เยอะมากอะ นี่ทุกคนโอ้ยสวย อืม แล้วก็ดอกข้างหน้าจึ้งเห็นไหม ไป เป็นการเก็บเห็ดที่แบบว่าดีมากเลยสควอตไปในตัวทุกคนหนึ่งก้าวแล้วก็นั่งหนึ่งก้าวแล้วก็นั่ง อ้าวอันนี้อยู่ใต้รากไม้อะ ขาดขออภัยอันนี้ ได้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 นี่ แต่ขาเล็กเนอะ โอ้ยอ่ะปะค่ะ นี่หรอกเขาจะต้องขารุ่นนี้ทุกคนนี่ เนี่ยเล็กๆแบบเนี้ยโอ้ยแกงอร่อยนะเนี่ยดู โอ้กำลังออกโอ้เยอะมากเลยอะ บางทีในกล้องมันมองไม่เห็นเนี่ยทุกคนอันนี้ ข้างหน้านู่นนู่น นู่น เห็นไหมนู่น ซ้าย ซ้าย นู่น โอ้ยเยอะ ไอแบบเนี้ยเอาแต่ว่าไอเล็กๆข้างหน้าไม่เอานะคะนี่เห็นไหมข้างหน้าไม่เอา อืมอันนู้นนะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ย นี่อันนี้เอา อืม น่ารักมากอะ โอ้ย โอ้โหอันนี้ใต้เอาไงดีล่ะ ต้องยกแล้วก็ เคลียร์ โอ้โหแล้วก็ รากไม้ไม่หยวนให้เลยอะโอ้อะก็ยังพอได้ก็ยังพอได้ นี่แล้วก็อันนี้มันเล็กแมว แล้วก็มาฝั่งนี้ นี่ ได้ได้อันนี้ได้ นี่ นี่ค่ะโอ้ย ไปต่อ ต่อกับกลุ่มนี้ อันนี้จะเป็นตาลายนิดนึงเพราะว่า สีใบไม้สีนี้นะคะนี่ อันนี้อันนู้น อันนู้นก็เก็บทั้งนั้นนะมันใกล้กันเกินไป ใกล้เกินไปไม่โตแน่ๆนู่นข้างหน้าอีก โอ้ย นี่ค่ะ น่ารักมาก ไป โอ้ เยอะได้อีกทุกคน เก็บมันอยู่คนเดียวว่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวให้ดูดอกข้างหน้าดูค่ะโอ้โหดู ใหญ่นะเนี่ยเดี๋ยว อุ้ย หักหรือเปล่าให้ทายอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ซะด้วย เดี๋ยว เราจะทำยังไงอะ นี่ถ้าหักก็หักนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ความพยายามอยู่ที่ไหนความหักก็เริ่มจะเริ่มตามมา โอ้โหทุกคนอันนี้ไม่ได้จริงๆ ไม้ใหญ่ไม่พอ มีรากไม้เล็กเราก็ต้องใช้มีดนะคะ มีดนี่ตัดเลย โอ้โห อันนี้ต้องขายาวมากๆอะ ถ้าไม่ตัดอะดูทุกคน โอ้ยไปค่ะ ทีดิง นี่ทุกคน โอ้ยเยอะเลยอะอันเนี้ยสีเนี้ยเหมือนกับที่บ้านพักร้อนบีมีคนถามว่าสีนี้กับสีส้มอันไหนอร่อยกว่าก็ ดอกสีส้มแน่นอนค่ะ ไปหนุนข้างหน้าอีกสอง นี่ อุ้ย โอ้ยนี่ แล้วก็จีดิงนี่ค่ะ นี่ โอ้ยน่ารัก นี่ดูดอกนี้สิโอ้โห น่ารักมากอุ้ยมีแต่รุ่นนี้ทั้งนั้นเลยทุกคน สวยมากค่ะ คือไม่สวยอะน่ารักน่ารักน่ารักนี่แล้วก็อันนั้นก็คือรอก่อนนะคะเล็กจัด ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเรื่อยๆเนาะ ดอกนี้โอเคหรือเปล่าหรือว่าใหญ่เกินไป อันนี้เดี๋ยวต้องไปผ่าดูอีกทีนึงเนาะ นี่ ทุกคนดู ดูขาความขาคือแบบใหญ่มากเลยอะ เห็ดมีพิษนะคะแล้วก็มีเห็ดตะมุตะมิอยู่ข้างๆดูบีก็ไม่กล้าเอาเนาะ ไม่เอาเลยทุกคนดูแล้วก็ข้างหน้านี่ อุ้ยน่ากลัว เดี๋ยวดูดอกนี้สิได้หรือเปล่า ทำไมขามันเล็กอะ มันชอบขึ้นใต้รากไม้เนาะโอ้โหดู นี่ค่ะ ก็โอเคอยู่ ไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นคือเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อทุกคนเรามูฟมาที่บ้านพักร้อนนะคะดูเห็ดออกมาต้อนรับเลยค่ะดูดอกนี้ นี่ทางเข้าเลย นี่ โอ้โหเดี๋ยวไปผ่าดูข้างใน อู้ เห็ดเพิ่งจะเริ่มออกทุกคนดู ป่าเล็กนะบ้านพักร้อนนะจ๊ะ เห็ดเพิ่งจะเริ่มออกงงมาก โอ้โห วางดอกแรกดอกที่สองนี่ อ้าวทำไมมืดๆล่ะ นี่เก็บ โอ้โห ดูขาซะก่อน อันนี้คือเดี๋ยวนะอันนี้นิ่มค่ะไม่เอา เดี๋ยวเราดูดอกนี้ด้วย นี่ เดี๋ยวนะอุ้ย อุ้ยอ่ะแข็ง อืม อ้าวขึ้นลาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวตัดตัดดูซิมันจะโอเคหรือเปล่า อืม อุ้ยอันนี้เป็นปุยฝ้ายเนี่ยไอ้แบบนี้ต้องตัดออกเยอะหน่อยทุกคน อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฝั่งนี้น่าจะโอนี่ฝั่งนี้โอ อุ้ยแต่ตรงเนี้ย ปุยฝ้าย อือหือดู นี่ค่ะโอเคเลย ลงตะกร้าไปโอ้โหโอ้ยดอกนี้ทุกคน ให้อยู่เฝ้าป่าไปเนี่ยบางทีดึงออกมามันก็ไม่รู้จริงๆนะว่า มันจะได้หรือเปล่า อืม ดูดอกสิ แต่ดอกแก่ไม่เอาค่ะเบี้ยวขา อุ้ยทากขออภัยอุ้ยโดนทาก ตัวเบลเลอร์เลยนี่ทาก <laughs> เนี่ยอืมได้ เนี่ย ไป ทุกคนแอบเห็นนูนๆขึ้นมาเห็นไหมเข้าไปดูกัน เนี่ยดอกเนี้ยดอกเนี้ย ข้างๆอ๋อไม่ใช่อันนี้ได้โอ้โหแข็งปัก เดี๋ยวนะ ขาอยู่ทางไหน โอ้โหโอ้โหนี่ถ้ามาเจอพรุ่งนี้ทุกคนแก่เลย เนี่ยค่ะอันนี้คือแบบ เนี่ยค่ะกำลังกินเลยอะรุ่นเนี้ยดูค่ะ สวยงาม นี่ อุ้ยอ่อนมาก อืม โอ้ยกว่าจะหมุนครบรอบทุกคนดู ขาใหญ่ โอ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะโอ้โหดอกนี้คือ ชื่นชมความงามอืม ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ป่ะ สวย กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะออกป่านู้นเข้าป่านี้นะคะช่วงนี้ก็เก็บเห็ดรัวๆเนาะเราอยู่ตรงป่าหัวมุมบ้านพักร้อนนะทุกคนสี่คูณหนึ่งร้อยตาราง <laughs> คือมันเล็กมากคือมันเล็กมากตอนนี้นะคะเห็ดเพิ่งจะเริ่มออกมีความงงมากบางป่าเริ่มจะหมดไปแล้วป่านี้เพิ่งจะออกเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะบีเห็นข้างหน้าแล้วดอกหนึ่งสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูกันโอ้โหคือความขามันอะใหญ่ คือความขาใหญ่มากเลยอะ อ้าวสอง ทุกคนเบานิดนึงเดี๋ยวเพื่อนบ้านตกใจ บอกตัวเองโอ้โหแต่สวยมากเลยไม่ใช่อะไรเนี่ยตาก็มองไปจะมีอีกหรือเปล่า ดูค่ะ โอ้โหทุกคนดูใหญ่มาก โอ้โหเดี๋ยวดูขานะคะว่าจะยังไง นี่ โอ้โห อ่อนแบบอ่อนสุด อ่อนสุดนี่ แล้วก็ อันนั้นนะพีกว่าอีกอะทุกคน สวยมาก บีแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเห็ดเพิ่งจะเริ่มออกทุกคน แข็งมากอะดูขานะคือแบบ โอ้โหดูทุกคน ใหญ่กว่าแขนบีกอะดูสุดมาก จะบอกว่าได้สองดอกเนี่ยคือฟินเลยดูค่ะความอ่อน อ่อนมากอะ อืม บีก็ว่าอายุมันจะใช่หรือมันยัง มันจะไม่มีปีเนี้ยมันใช่หรือ โอ้โห อื ความงามใหญ่มากเลยทุกคน เต็มมือพอดี โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยทุกคนดูนะ มันจะหวานมากเลย โอ้ยเดี๋ยวดูอีกดอกหนึ่งโอ้ยดอกนี้ โอ้ยดอกนี้คือพอไปดึงขึ้นมาแล้วมันหนักอะ่ะบีแบบ ดีใจมากเลยนะถ้ามันหนักอะ่ะถ้ามันเบาอะ่ะคือมันจะมีหนอนข้างในใช่ไหม นี่ สวยมาก อือหือ คุณภาพขับจอมากโอ้ย สวยเจอแบบเนี้ยสักสิบดอกนี่พอเลยค่ะ ขาใหญ่แบบเนี้ย เดี๋ยวดูนะมันจะเยอะเท่ากับทุกปีหรือเปล่าตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนิดนึงเดินไปอีกนิดนึงก็หมดป่าละ นี่ค่ะ อืมดู อ่อนมากไม่มีหนอนเลย ไปค่ะโอ้ยสวยงาม ทุกคน สรุปน่าจะมีแค่สามดอกอะงงมากเลยอะเมื่อกี้พี่เดินเข้าไปดูข้างในเนาะคือแบบข้างในมันก็ไม่ข้างในเนี่ยตรงเนี้ยแหละ เออมันมีแค่สามดอกอะ งงมากเลยอะโอ้ยตายแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราอะจะเดินไปอ่าตรงข้ามบ้านพักร้อนเนาะเดี๋ยวจะไปดูว่าตอนเนี้ยเห็ดหัวไม้ขีดมันจะออกเยอะขนาดไหนแล้วทุกคน คงจะเยอะมากเต็มป่า ป่ะเดี๋ยวเราต้องเดินไปบ้านพักร้อนแล้วแหละแต่ก็ไม่ไกลทีเดียว ประมาณสองร้อยเมตร ปกติแล้วอ่ะมันจะมีฝั่งเนี้ยด้วยทุกคนฝั่งเนี้ยอันนั้นคือถนนบ้านพักร้อนละเนี่ยนะคะเนี่ยป่ามีอยู่แค่เนี้ย แต่ปีเนี้ยไม่มีเลยทุกคนดูค่ะ เนี่ยป่า ตรงแดดนู่นก็ถนนละ โอ้ยอะอาจจะเป็นปีการพักของเขาก็ได้ปีหน้าอาจจะเยอะ ก็หวังไว้ว่าจะเยอะ นะคะ <laughs> หวังไว้ว่าจะเยอะ เนี่ยปีที่แล้วอะตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยเก็บมันเลย ตรงนี้คือแบบจะเยอะมาก แต่ตอนเนี้ยเหรอ ไม่มีสักดอกอ้าวนู่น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 จึงทางออกพอดีนะคะ สองเบาๆเดี๋ยว ค่อยๆเดินก่อนตรงนี้แบบพื้นที่ไม่ ราบเท่าไหร่เดี๋ยวนะคะนี่ สองเบาๆนี่ค่ะ นี่ โอ้โห อืมอ๋อแต่อีกดอกนึงมันเป็นไอ้นี่ทุกคน เป็นเห็ดผึ้งขาลายดูค่ะบีไม่ได้เก็บเดี๋ยวทุกคนพอนั่งเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยว จะให้ดูอะไรดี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  นู่น นู่นใต้ต้นสนอีกดอกหนึ่ง เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปเอานะนู่นข้างในนู่น เดี๋ยวนะตรงนี้ต้องมุดกันเข้าเข้ากันมาเลยทีเดียว นี่ มันก็จะมีเห็ดตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ยรวมๆกันอยู่แต่อันนี้ก็คือโอ้ย นี่ก็คือเห็ด ผึ้งหวาน เราก็จะเอาเฉพาะเห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวขาไปไงล่ะ นี่ ได้ นี่ค่ะ โอเคเลย ไหนส่องซิ ก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะป่ะ แต่ก็ดีใจนะที่เจอสามดอกเมื่อกี้คือแบบสุด สุดมากอะเพราะว่าถ้าพี่มาเจอพรุ่งนี้นะโอ้โห ดอกบาน ดูค่ะโอ้โห สวยมาก นี่ค่ะ อืม ขาว โอเคไหนดูดอกนี้สิ อืม ป่านี้มีหนอนตอนเริ่มแรกแค่นั้นเอง แต่นั้นมันก็โตแล้วเนาะ นี่ค่ะ โอ้ดีงาม เออมีคนถามว่าบีเคยโดนมีดบาดมือไหมไม่เคยค่ะไม่เคยสักครั้งเดียวเนี่ยเก็บเห็ดมา นี่ค่ะโอ้ สวยงามทุกคนสวยมาก ไปกันเถอะโอ้โหสวยมาก ดูเดินอ้อมมาฝั่งเนี้ยโอ้โห ดูเห็ด หักไปแล้วอ่ะดูค่ะหักหัวทิ่มลงคลองเลย โอ้โห ดูดอกนู้นคือไปแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาสองดอกนี้ค่ะดูสวยมากแล้วก็ใหญ่มากอ่ะ นี่ทุกคนสองดอกนี้ โอ้โหดูค่ะ โอ้ยถ้าเจอพรุ่งนี้คือแบบ ไปเลยอ่ะ ดูค่ะอีกดอกเนี้ย ขาใหญ่ อือ ดูใหญ่มากอ่ะ นี่แล้วก็ยังไม่พอนะ นู่น ทุกคนสามดอกเรียงกันดูค่ะ เห็นไหม จึง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโอ้โห มีนึกว่าจะไม่มีอ่ะ มาดูอีกมุมหนึ่งโอ้โหนี่ดูขาโอ้โหขา ดูค่ะ นู่นดอกข้างหน้า นี่ดอกนี้ ดูค่ะ ดีงาม อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่สุดอะ อุ้ยถ้ามาเจอเมื่อวานเนี่ยพอดีเลย นี่ค่ะ อุ้ยแต่ว่านี้แก่แต่ว่าเดี๋ยวบีจะเอาไปทิ้งที่บ้านพักร้อน นี่นุ่นนุ่นแอบเจอดอกหนึ่งนุ่นตรงนู้น แล้วก็มีดอกใหญ่อยู่ข้าง อ้าวทุกคนมันเป็นเห็ดผึ้งขาลาย เอาดีไหม ไม่เอาหรอก หรือว่าเอา เอาเผื่อพี่ปาเผื่อพี่ปา นี่อ่อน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 